เปิดอ่ะมาเร็วมามาช่วยกันร้องแฮปปี้เบิร์ธเดย์ทู okay. uh, Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy <Yeah>. b อธิษฐานค่ะ <Yeah. S 1> ขอให้หนูเรียนเก่งๆขอให้หนูเป็นเด็กดีขอเป็นเด็กดีของป๊าป๊ากับคุณแม่ จากคุณย่าคุณตาเป็นเด็กดีของทุกคนค่ะทุกคคน่ะตั้งใจเรียนค่ะตั้งใจเรียนค่ะค่ะอ้าวป้าจะเจอคนในคนค่ะเปล้วอ้าให้โปรเจกต์อีกแล้วเปล่าเร็วเดี๋ยวมันมันในนี่เปล่าเร็วกดอีกกดเร็ว Happy birthday Happy birthday to you. Happy birthday, dear my friend. Happy birthday to you. Happy birthday.